โอเคครับผมก็สวัสดี FC ชาวว่าวทุกคนนะครับก็อยู่กับผมทอน Arter นะครับก็วันนี้เนี่ยจะพามา test เสียงนะครับ test เสียงธนูนะครับ พอดีผมทำธนูใหม่นะครับ3ตัวเลยนะครับ ก็คือวันนั้นที่ผมเอาไปลองนะครับวันนั้นที่เอาไปลอง3ตัวแล้วมันไม่มีลม คือจริงๆมันพอมีลมแหละแต่ลมมันเบานะครับผมก็ได้ลองเช็คได้ลองดูแล้วนะครับลองดูอาการนิดๆหน่อยๆ เป็นบางตัวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าว่าวมันยังหน่วงๆนะครับมันยังไม่แบบว่า ยังไม่ค่อยผิวนะครับ ก็เลยนะครับ มาลดส่วนของธนูลงนะครับแล้วก็เหลาคันใหม่นะครับเหลาธนูใหม่นะครับก็คือทำให้มันเบาลงนั่นแหละนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไปใส่ดินน้ำมันหรืออะไรถ่วงให้มันเยอะนะครับเราก็แค่ ย่อขนาดลงนะครับให้มันเล็กลงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะ อ่ะอันนี้ผมก็ย่อขนาดลงนะครับ ก็อันนี้เนี่ยว่าวเนี่ยประมาณ108จริงๆอ่ะที่สาเหตุที่มันหนักอ่ะมันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเว้นช่วงตรงนี้เยอะเกินไปนะ เนี่ยเว้นช่วงที่มันจะมาโดนปีกเนี่ยตรงนี้เยอะเกินไปนะครับจริงๆเนี่ยมันต้องลงมาอีกสักครึ่งนึงก็ได้เนี่ย ผมเว้นตรงนี้เยอะไปพอเราเว้นเยอะใช่ไหมน้ำหนักมันขึ้นไปอยู่ข้างบนเยอะนะครับมันก็เลยทำให้เนี่ยเราใส่ธนูได้น้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือผมพลาดเองนะครับผมพลาดเอง แต่ว่าเราก็แก้โดยที่เรามาย่อขนาดธนูลงนะครับ เล็กลง จริงๆตัวเนี้ยยังไม่ได้เทสนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยภาษีน่าจะดีกว่าเพื่อนด้วยนะเพราะว่าปีกมันแข็งกว่านะครับ แล้วก็ปลายปีก ก็อ่อนแต่ว่าช่วงตรงกลางอะแข็งกว่าเพื่อนนะครับนี่ ให้ดูน้ำหนักนะน้ำหนักค่อนข้างเชิดเนี่ยผมชอบน้ำหนักประมาณนี้เนี่ยกำลังดีเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเทสก่อนตัวแรกนะครับ ธนูเนี่ยเหลือคันเท่าไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดดูก่อนนะ ว่าวเนี่ยประมาณ108 109นะครับ ธนูผมน่าจะเหลือ100เซนไหมโอ้โหไม่ถึงด้วยนะครับ ธนูเหลือ94เซนนะ ถือว่าหายไปเยอะนะครับธนู94เซนนะครับ ความยาวเขานะครับผมใช้ อยู่ที่22นะครับ21ประมาณ21นะครับ21 21เป็นเบอร์9นะ ไหมเป็นเบอร์9นะครับ คันค่อนไปทางแข็งนะครับแข็งหน่อยนะธนูฟ้าผ่านะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าไม่ถือว่าว้าวเท่าไหร่นะรู้สึกว่าอันนี้ธรรมดา ออกแนวธรรมดาธรรมดาเฉยๆนะ ไม่ค่อยว้าวอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปลอง test ขึ้นอีกทีนึงครับ จริงๆถ้าเป็นว่าวสไตล์ ตัวเล็กๆเนี่ยใช้เป็นเบอร์6ก็ได้นะครับเบอร์6 6เส้นก็ได้นะหรือจะเป็นเบอร์9 4เส้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์6อ่ะเสียงมันจะไหลลื่นกว่าแล้วก็ smooth กว่านะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ใบนะครับถ้าเราทำใบไม่ตรงก็เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ย ไซส์เท่ากันกับเมื่อกี้นะครับอาจจะดูใหญ่หน่อยเพราะว่ามันเป็น ขยับปีกให้มันกว้างนะครับ แล้วก็พาดเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยผมเว้นห่างไว้เยอะเลยนะตัวนี้นี่ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเว้นห่างไว้เท่ากับว่าวใหญ่เลยนะจริงๆมันเป็นว่าวเล็กมันต้องสักประมาณครึ่งนึงเนี่ย น้ำหนักมันจะหายไปเยอะกว่านี้นะครับอันนี้ก็ ประเด็นคือตัวนี้เนี่ยปีกจะอ่อนกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะ ขึ้นง่ายนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะต้องน้ำหนัก จะต้องเบากว่าเยอะเนี่ยเห็นนะ ตัวนี้เนี่ยถือว่ามีโอกาสที่ว่าวจะ นิ่งเลยนะครับ อาจจะนิ่งเลยเพราะว่าปีกหนึ่งปีกอ่อนนะครับ สองคือน้ำหนักเทไปหัวเยอะนะครับ อารมณ์นี้น่าจะนิ่งนะ อาจจะนิ่งนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ใส่ก็ต้องใส่ดินน้ำมันเพิ่มนะตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ธนูเท่ากันเลยนะครับสองคันนี้ธนูเท่ากันเลยแต่รู้สึกว่าคันนี้เนี่ย smooth กว่านะครับ smooth กว่ารู้สึกว่าลั่น smooth ดี เดี๋ยวฟังนะครับ โอเคนะครับเนี่ยเสียงอย่างเงี้ยถือว่าว้าวนะครับ คือจริงๆไอ้ตัวแรกอ่ะมันต้องเสียงแบบนี้นะ ก็คือสัมผัสได้เลยว่าไอ้คันแรกกับคันนี้เนี่ย เสียงมันลื่นกว่าเยอะนะ ลื่นกว่าแล้วก็เสียงมันเดินดีกว่านะครับ แต่ว่าปีกแล้วก็ลักษณะตัวแรกดีกว่าเยอะนะครับปีกแข็งกำลังดี ตัวสองปีกอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะแก้ตัวแรกนะเดี๋ยวอาจจะแก้อาจจะมีแก้นะ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้ ธนูมันเท่ากันเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลย นะสดๆเลย นะครับ ก็จะเป็นใบขวดนะ ขวดเนี่ยแล้วแต่อารมณ์นะคือผมไม่มีสั่งทำนะ แล้วแต่อารมณ์นะครับขี้เกียจตัดนะครับ ตัดยากนิดนึงนะครับ ใบขวดนี่เราเล็มเองนะครับผมใช้กรรไกรเล็มนะครับ ความยาวเขานะครับ เดี๋ยววัดคันก่อน ไอ้สองเมื่อกี้มันเท่ากันนะ ไอ้ตัวที่สองยาวกว่า ยาวกว่านิดนึงนะครับยาวกว่านิดนึง ดูคันก่อนนะครับ อันนี้111 11.5นะครับ เขา23เป็นใบขวดนะครับใบขวดนี่ข้อดีก็คือ มันไม่ค่อยกินไหมนะครับ ใบมันค่อนข้างลื่นนะเสียงไหลลื่นดีนะครับ ไม่ค่อยกินไหมเลย ถือว่าดีมากนะครับโกงผิดด้าน ขนาดใบประมาณ9มิล8มิล นะครับ ใบขวดไม่ได้ขัดนะครับ ขวดโค้กเพียวๆมาเลยนะครับขัดเดี๋ยวมันจะบางเกินนะครับใบมันบางอยู่แล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ถือว่าใบไหลลื่นดีนะครับ ใบไหลลื่นดีนะครับ เสียงออกง่าย แต่ว่าจะมีปัญหาตัวแรกเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ตัวแรกใหม่นะ ตัวแรกมันดูไม่ค่อยลื่นอ่ะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับรับชมนะครับคลิปหน้าแล้วกันนะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ